ค่ะกับสวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำแก้วพาเพลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแอดจะได้ไปติดตามแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอดกา มีแนวทางสำหรับวันที่1ตุลาเนาะค่ะเนาะ2565เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าแนวทางของเพิ่น ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะเอาแอดกาขอบคุญขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทางแอดเราค่ะผู้ที่เพิ่นเฮ็ดแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาแอดจะพาไปติดตามแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ได้ให้แอดมาแล้วแต่ว่าแอดก็ บ่ได้มีเวลาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอให้พี่น้องโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามคลิปคำแก้วพาเพลินเด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดแอดก็ฝากได้ค่ะถึงแอดบ่ได้ลงแต่ว่า แอดก็อยากให้เป็นกำลังใจให้แอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาแอดจะพาไปติดตามแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแนวทางของเพิ่นก็คือ ของปู่แสนคำแดแล้วก็จะมีชุดลับแสนล้านเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นให้แอดมาเนาะค่ะเอาแอดจะได้ไปตามแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะบาดนี้เอาจังได ผู้ใดติดตามแนวทางของผู้ใดอยู่กะพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอันใดพี่น้องมักพี่น้องก็ค่อยเอาเนาะค่ะเนาะค่ะ โตใดมักโตใดชอบก็ค่อยตามเนาะค่ะพี่เนาะ ตามผู้ใด มักผู้ใด ก็ค่อยเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะซึ่งเป็นแนวทางรัฐบาลเด้อค่ะสำหรับวันที่1เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะเอาจังไดแอดก็ฝากไว้นำเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะคือวันที่1เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะขอให้พี่น้องโชคโชคมันๆเฮงๆกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เข้ามาติดตามคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาแอดจะได้ไปพาไปติดตามแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ชุดลับแสนล้านค่ะพี่น้องเด่น7เด้อค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเด่น7เนาะค่ะเนาะค่ะจะมี30 40 70เนาะค่ะเนาะมี31 41 71เนาะค่ะที่เพิ่นวงกลมไว้ให้เนาะค่ะเนาะแล้วจะมี35 45 75เนาะค่ะ36 46 76เนาะค่ะแล้วก็39 49 79เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับชุดนี้เด้อค่ะเด้อ ชุดลับแสนล้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเอาพี่น้องมักตัวใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับตัวนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับชุดลับแสนล้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นก็ได้วงมาให้เฮาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะว่าเด่น7เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาไปต่อกันเนาะค่ะเนาะสำหรับ แนวทางของ ปู่แสนคำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปู่แสนคำเพิ่นจุดต่องวดเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือเป็นเลขธูปของเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะเลขธูปเด้อค่ะพี่น้องเด้อปู่แสนคำเนาะค่ะเนาะเพิ่นจุดต่องวดคือ675เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าสำหรับที่เพิ่นขอใหม่เนาะค่ะเนาะจะเป็น042เด้อค่ะพี่น้องเด้อจะเป็น04 40 42 24 02 20เนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่หน่อยเพิ่นได้ให้มาแล้วก็คือว่าเด่น42เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาจังได้ไกพี่น้องพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็ค่อยพิจารณาเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้ก็คือของปู่แสนคำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปู่แสนคำ เอาจังใดไก่พี่น้องพิจารณาเบิ่ง มักตัวใดชอบตัวใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะพี่น้อง เอาไปต่อเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปต่อที่เอา เซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะค่ะ สำหรับ เลขเทวดาบอกว่าซั่นค่ะเพิ่นว่า เลขเทวดาบอกเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาของเพิ่นจะเป็น095เด้อค่ะพี่น้องเด้อ095เนาะค่ะเนาะสำหรับ แนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วก็ ถ้าขึ้นถ้าลงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ ถ้าขึ้นก็คือ096เนาะค่ะเนาะ096แต่ว่าถ้าลงก็คือ094เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่าที่เพิ่นให้มากก็คือ095เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ แล้วก็ล่างของเพิ่นนี่จะเป็น73เนาะค่ะ73กับ83เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเอาจังใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายของเซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะเอาไปต่อกันที่ปู่ฤาษีเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายปู่ฤาษีเนาะค่ะเนาะส่วนบนของเพิ่นนี่จะเป็น479หรือจะอาจจะเป็น470หรือจังใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นลากหางยาวเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแต่ว่าเลขฝันของเพิ่นนี่ก็คือฝัน18แล้วก็108เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าตามอันนั้นเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่า108เนาะค่ะเนาะของปู่ฤาษีเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับเลขล่างของเพิ่นก็คือ80กับ81เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาจังได้ไกลพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อมักผู้ใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาไปกันต่อเนาะค่ะเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปกันต่อเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับปู่578เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่ง4เด้อค่ะเด้อแต่ว่าเพิ่นเพิ่มเข้ามาก็คือ564เด้อค่ะพี่น้องจะมี6446แล้วก็664 164เนาะค่ะเนาะ364 964 864เนาะค่ะเนาะแล้วก็จะมี764เนาะค่ะเนาะค่ะส่วนตัวกันของเพิ่นนี่จะเป็นอันนี้ ส่วนโตกันนี่จะเป็น35 53เด้อค่ะอันนั้นสำหรับบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะแอดก็บ่ได้เขียนลงเนาะค่ะเนาะสำหรับล่างเนาะค่ะเนาะ วิ่งเด่น8เนาะค่ะเนาะวิ่งเด่น8เด้อค่ะพี่น้องเด้อจะเป็น18 81แล้วก็08 80เนาะค่ะเนาะ58 85เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ากันตัวกันของเพื่อนนี่คือ68 86เด้อค่ะพี่น้องเด้อส่วนบนนี่กัน35 53เด้อค่ะแต่ว่าล่างนี่68 86เนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาไปกันต่อเนาะค่ะเนาะที่ปู40เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะปู40เนาะค่ะเนาะแนวทางรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ3 4 6 7 9เนาะค่ะเนาะจะมีหลัก10แล้วก็หลักหน่วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจะมี25 92แล้วก็35แล้วก็45 65เนาะค่ะเนาะ เรา ล่างเพิ่นนี่วิ่งหาเด้อค่ะเด้อ งวดที่32แล้วเด้อค่ะคือเพิ่นบ่ได้พลาดเนาะค่ะเนาะแต่ว่า7 5นี่เพิ่นเฮ็ดออกมาได้แต่ว่าอาจจะเป็นตัวเก่าบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่างวดที่แล้วมันก็ออก7 5เนาะค่ะ เอาหันจังใดก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะแต่ว่า หรือ92อาจจะเป็นร่อง65ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ โตที่เพิ่นวง หรือ ส่วนโตที่พี่น้องมักก็เป็นอีกอย่างนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ จังใดก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อมักตัวใดก็ค่อยเอาเด้อค่ะพี่น้องเอาไปกันต่อเนาะค่ะเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางรัฐบาลเนาะค่ะเนาะวันที่1ตุลา อันนี้บนวิ่ง1กับ9เด้อค่ะพี่น้องเด้อ8 1 4 6 1 4 0 2 3 1 4 7 1 8 4 4 2แล้วก็72เนาะค่ะเนาะส่วนล่างนี่91 92เนาะค่ะแล้วก็97 81 82แล้วก็87เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาไปกันต่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอาจจะเป็นของจุกน้อยเนาะค่ะเนาะค่ะเอาจังใดแอดกากราบขอบบุญขอบคุณผู้ที่เพิ่นเฮ็ดแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC เนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดแอดกา ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาฝากไปหาซื้อกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อมักตัวใดชอบตัวใดตามเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับแนวทางมือนี้มือเดียวเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่าสำหรับตัวแอดนี่ก็583คือเก่าค่ะก็ยังค้างอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับตัวแอด583เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาจังไดแอดก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากไปหาจับหาสื่อเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อค่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดกะกราบสวัสดีค่ะ